คุณครับ นี่ใช่เงินของคุณหรือเปล่าครับ
เงินฉันจริงด้วยค่ะ ฉันไม่รู้ว่าไปทำหล่นตอนไหนอะขอบคุณนะคะ
เฮ้ยไม่ใช่ครับนั่นเงินผม เงินผมจริงผมไว้เนี้ย แล้วมันก็หายไป
คุณคะ อย่าไปเชื่อขอทานนี่เลยนะคะ เงินเนี่ยของฉันจริงๆค่ะ
นั่นเงินผมจริงมันเป็นของผม
ไม่ต้องเถียงกันครับ งั้นเอาแบบนี้แล้วกัน เงินปึกเนี้ย มีทั้งหมดกี่บาทครับ
20,000
15,000ค่ะ
ลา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 
ขอบคุณนะคะ
แต่ว่าเงินนั่นมันเป็นของผมจริงๆอ่ะผมเอาเก็บไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำมาทั้งชีวิตถ้าไม่มีเงินนั้นผมตาย
แต่ปัญหาคือเงินนี้มันไม่ใช่ของคุณนะครับ
จะเอา
คุณจะมาแอบอ้างว่าเป็นเจ้าของเงินไม่ได้นะ
งั้นเอาอย่างนี้ดีไหมคะ นี่ค่ะ ถือว่าฉันเลี้ยงข้าวคุณแล้วกันค่ะ
5,000ขอบคุณนะครับ แล้วผมไปก่อนนะ ขอให้คุณร่ำรวยสวยๆ
คุณครับ เขาโกหกคุณก็เพราะว่าอยากได้เงินที่คุณทำหล่นแล้วคุณยังจะให้เงินเขาไปอีกเนี่ยนะครับ
อย่าไปถือสาเลยค่ะ ฉันพอจะมีเงินอยู่บ้าง อะไรที่พอจะช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปค่ะ
โอเคครับ
โอ้ โอ้
คุณลุงเป็นไรไหมคะ
นี่หนูนี่ เล่น เล่นหมดแต่เล่นเนี่ยไม่ดูตาม้าตาเรือเลยถ้าเข็นรถชนเธอไปเป็นไงเฮ้ย ต้องยุ่ง ไปแล้วไปเลยนะ
คุณลุงต้องทำเงินตกแน่เลยอ่ะ คุณลุงคะ
<coughs> ทำไมทำหน้างั้นนะเจ๊เจ๊ ขายไม่ดีเหรอ <laughs> มาเดี๋ยววันนี้นะผมเหมาขนมเอง เอาสัก100เลย
แหม วันนี้อารมณ์ดีเชียวไปทำอะไรมาเนี่ย
<laughs> ไม่บอก เดี๋ยวเจ๊ไม่ต้องรู้หรอก
เออไม่บอกก็ไม่บอกจะเอาอะไรบ้างล่ะ
เอาอันนี้เอานี้เอานี้เอานั้นเอาโน้น
คุณลุงคะ
นี่หนูนี่อีกแล้ว ตามมาทำไมไปไหนก็ไปเลยนะไป
คุณลุงคะ
นี่ถ้ายังไม่หยุดทำให้ฉันรำคาญใจนะฉันจะจับกินตับกินไตกินไส้กินพุงให้หมดเลย
พอแล้วนะ ดูสิเด็กมันกลัวหมดแล้ว เอ้า
เอาเราไม่ปล่อยล่ะ
ไหนละเงิน จ่ายเงินมาด้วย
พูดงี้ มันดูถูกกันชัดๆคิดว่าผมไม่มีใช่ไหมรอแป๊บ
เอ้า
เดี๋ยวนะผมมีจริงๆรอแป๊บนึง เฮ้ย
นี่จะมาหลอกกินฟรีหรือไง ร้านฉันไม่ใช่การกุศลนะ ถ้าไม่มีเงินซื้อก็ออกไปจากหน้าร้านฉันเลย อย่าให้ฉันเห็นหน้าอีกนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้นฟังก่อนดิผมมีจริงรอแป๊บนึง
คุณลุงคะ นี่ใช้เงินที่คุณลุงกำลังหาอยู่ไหมคะ
เฮ้ยใช่ใช่ใช่ แล้วมันมาอยู่ที่เธอได้ไงนี่คิดจะขโมยเหรอ
หนูไม่ได้ขโมยนะคะหนูเห็นคุณลุงทำหล่นหนูก็เลยเก็บมาให้หนูเรียกคุณลุงตั้งหลายรอบคุณลุงก็ไม่หัน
เหรอ เออขอบใจนะ เป็นเด็กดีเหมือนกันนะเนี่ย
งั้นหนูไปก่อนนะคะ
เออ ขอบใจนะ เด็กนี่มันน่ารักนะ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะมีโจรขโมยกระเป๋าค่ะช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ยโจรแน่เอากระเป๋าขึ้นมาด้วย
เฮ้ย อะไรวะ กระเป๋าเนี่ยไม่ใช่ของแกสักหน่อยอย่าเสือกเดี๋ยวเหงือกสั่นไอ้ขอทาน เคยเห็นไหม มวยเฮ้ยไม่ใช่ มวยลองชุนอ่ะฮะ
แล้วแกเคยเห็นไหมรวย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  ฉันจะถอดนิ้วให้แกดู เอา
เอากระเป๋าขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะเว้ย
ทำไมไม่ให้ทำไมไม่ให้ไม่ให้
ไม่ให้ ไม่ให
โอ้
้
โห
รวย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 
ใจเย็นๆนะครับคุณค่อยๆเล่าครับ
คือ เรื่องมันมีอยู่ว่า ฉันเดินอยู่ดีๆค่ะคุณตำรวจแล้วก็ มีใครก็ไม่รู้ค่ะมากระชากกระเป๋าของฉันไปฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะคุณตำรวจช่วยฉันด้วยนะคะ
นี่กระเป๋าคุณครับ
กระเป๋าฉันจริงๆด้วยอ่ะ
โอ้ย คุณตำรวจจับผมทำไมครับเนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะโอ้ย คือ เข้าใจผิดกันแล้ว นี่ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณลองเปิดกระเป๋าดูสิ ของข้างในน่าจะอยู่ครบ
ของอยู่ครบจริงๆด้วยอ่ะ
ปล่อยสิ ผมแค่ไปช่วยเอากระเป๋าคืนจากไอ้ขโมยนั่นนะครับเพราะว่าคุณน่ะเคยเมตตาผม ผมก็เลยอยากจะ ตอบแทนคุณนะครับ เฮ้ย นั่นไงครับคุณตำรวจนั่นไงขโมยคุณรีบไปจับมาเลยครับ
หยุดเดี๋ยวนี้นะหยุด
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
คุณคะคุณเป็นอะไรไหมคะ เดี๋ยวฉันโทรเรียกรถพยาบาลเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
อย่าเรียกรถพยาบาลนะครับ คือ ผมไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาพยาบาลหรอกครับ
ไม่เป็นไรหรอกนะคะ คุณไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะเดี๋ยวค่ารักษาพยาบาลฉันจะออกให้เองค่ะ
จริงเหรอครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ